สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำๆ ตอนนี้กำลังจัดแจงกันอยู่ตอนนี้ บรรยากาศในงาน อันนี้ก็จะเป็นเวที แล้วก็จะมีโต๊ะ อันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ อันเด็กเสิร์ฟแล้วนะ เด็กเสิร์ฟหรือเฒ่าเสิร์ฟ อันนี้อมวยมาจากไหนคะ เธอคือมาคุกกิ๊กครัวโนเนะแต่คะ เหรอ
ต้อนรับเข้าสู่ร้านอาหารอมราผี
บ้า เลิศค่ะ
อาหารนี้เราตั้งชื่อขึ้นโดยอมรานะคะ
ร้านเหรอ อมราจะเปิดร้านอาหารแล้วค่ะ
เราเสิร์ฟอาหารนะคะ
จ้า อยากจะแตกเย็น
<laughs> เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มันจัดเป็นบุฟเฟ่ต์บ่จ๊ะ
เป็นตาเจ๊งแต่มื้อแรก
ขายแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ
อ๋อ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ พี่น้องค่ะ
มาอุดหนุนในร้านอมรานะคะ ต้องเซิร์งนะ
<laughs> ต้องผ่านเจ้าของร้านเพิ่นว่านะคะ หมายความว่าได้เจ้าของร้านคือใจง่ายแท้เฮ้ย คันแม่นเป็นผู้หญิงนะลูกนะ ปุ้ย นับบ่ไหวละพี่น้องค่ะ เหลียวไปไกลๆ อย่าคือหมากพริกพวนสุกนี่ล่ะ บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่สี่ครอบครัวนี่แหละ แต่ว่าครอบครัวเจพลายังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ย Happy New Year ค่ะ อันนี้คือจะเป็นโซนของแขกรับเชิญบ่คะ
ต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่
อันนี้
วันสุดท้ายของวันสิ้นปีแล้วก็
ครอบครัวเจ๊เจี๊ยบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าครอบครัวเจซีมีผู้เดียวเนอะ ครอบครัวเจซีมีผู้เดียว จะคือว่าดีดูแท้สร้าง เจ้าบ่จื่อบ่ผู้เก่านี่มือกล้องนี่นะ บรรยากาศในงานพี่น้อง ครอบครัวเจพลามาแล้ว หนึ่งคันรถ ครอบครัวเจพลา ขาดแต่ครอบครัวเจซีพี่น้องเอ้ย บ่ได้อัน บ่มีไผมา เพราะว่ามีแต่เอื้อยกะ นอนอยู่กับหลานสา หลานยังน้อย ก็เลยบ่ได้มา อาหารเพิ่นกะ ไอ้ อันนี้คืออะไร อันนี้มันบ่ได้ดำแต่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นน้ำกล้องนะคะ
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีปลาจีเหรอ คือปลาเผานี่แหละพี่น้อง ปลาเผาแล้วก็มีกุ้ง
แก้วยางนะเฮ้ย แก้วยาง
มีปลาหมึกพี่น้องเอ้ย แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ วันนี้
ให้สิไปเอาเฮ้ย
อุ้ย เจ๊เฒ่าแหนไม้ละค่ะ เจ๊เฒ่าแหนไม้ละค่ะ ขาเดี่ยงสิเต้นได้บ่บุพี่น้องเอ้ย
มาเจ๊
เดี๋ยวมื้อนี้คืนนี้เฮาสิมีกิจกรรม เล่นไอ้เด้าลูกโป่งกันพี่น้องเอ้ย ก็มีเหยียบลูกโป่งนำพร้อมนะคะ ให้ผู้ที่มีประสบการณ์นี่เป็นผู้เด้านะคะ ผู้ลูกผัวเมียเด้าลูกโป่งค่ะ เอาเฮ้ย ไปนะแม่ พนักงานต้อนรับเธอผู้แขกเธอมาแล้ว
เอาไปรับ ไปรับมา
ญาติจ้า พอลล่ามาแล้ว
รับมา รับมา เชิญเข้ามาโตเลยเด้อจ้า
อุ้ย พนักงานต้อนรับบ่นั่นนะ พนักงานต้อนรับเขาอยู่แจ่แท้
นั่นแน่จอกอย่างมันคู่อยู่เฮ้ย คู่อยู่ เอามาจ้า
มาแล้วค่ะ
เข้ามาเลยจ้า เชิญ เชิญ เชิญเชิญเข้าตู้เลยจ้า
น้อง ตีตี้ ตาต้า สวัสดีจ้า
เชิญเลย โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ
หล่อๆ มาแล้ว เชิญนั่ง เชิญนั่ง บ่าวปีศาจ
โอ้ย
นั่งเลย นั่งเลย
มาเลยเว้ย
สวัสดีค่ะ เด็กๆ หนูๆ
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งมา มา
ยินดีต้อนรับสู่วังอำมาลาจ้า
เรื่องโต VIP
ยินดีต้อนรับสู่วังผีปอบนะจ๊ะ
โอ้ย ผีปอบแต่เธอผู้เดียวเด้อ เชิญนั่งเอ้ย เชิญนั่ง
สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้า
เราไม่มีขาตั้งกล้อง ก็จะลำบากนิดหน่อยนะคะ ขาตั้งกล้องไม่ได้ ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามา
เอาเจ้าภาพมันคือยืนอยู่บัดนี้ นั่งนี่แม่จ้า เจ้าภาพมันคือมายืนอยู่
โอ้ย บรรยากาศได้ คือพากันมาค่ำ
เจ้าภาพคือมาวางมาแท้ ยืนอยู่เจอเลยอยู่เนี่ย
มันเมื่อยเฮ็ดแต่เว้น
ว่าบ่จักให้ได้สิกินบ่
เดี๋ยวให้
เออ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวให้
แจง เดี๋ยวกะสิลงมือรับประทานอาหารค่ำนำกันจ้ะพี่น้อง
ฮ้องอยู่
ฮ้องแนวใด คือว่าบ่ได้จดลิขสิทธิ์ อะเจเจียบอนแฟนดูเอา
ลักลาบงามงาม แฟนผู้ฟัง
เออ ฮ้องไป ฮ้องให้แขกฟัง ฮ้องให้แขกฟังไป
ที่เชียร์น้อง
จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือของขวัญที่เฮาสิมาจับแลกของขวัญกันนะคะ นี่ก็เคยเท่านะคะ
เจ้าของร้านอยู่ไสคะ คือจ้าง
มีน้องบอย อันนี้ก็เจ๊สีเองค่ะ
แต่เจ้าของร้านนะ
ของน้องพลา
เจ้าของร้านจะคือจ้างห้องเฒ่ามาแท้
บ่าวแป๊บ บ่าวหมี
บ่ได้จ้าง หน้าร้านมาเอง
ใครเอ่ย แฮปปี้ มีแฮปปี้ด้วย บ่าวแป๊บ โอ้ อันนี้น้องต้า
ไอ้น้องต้าทำไมกล่องใหญ่จังเลยอ่ะ
เนี่ย ของบ่าวเอื้อ อันนี้บ่าวเอื้อเหรอ กล่องใหญ่
อ๋อ ของบ่าวเอื้อกล่องใหญ่ใหญ่นะคะ
เอาให้บ่แม่นตู้ซักผ้าบ่ คือกล่องใหญ่แท้ <laughs> สงสัยตู้ซักผ้านะคะ แล้วก็สิมีของเด็กๆ นำพี่น้องเอ้ย
อย่าบอกนะ
ของน้องทำ
ว่าของหอม
ของยายลุนก็มีนะคะ ขี้ข้างใหญ่ก็ให้ป้ามาล่านะคะ
ผัวคะ
ตอนนี้ก็กำลังลงมือกินข้าวกันแล้วพี่น้องเอ้ย
กินหลายๆเด้อสิได้มีแฮง
ผัวจังใด
มื้อแลงสิได้มีแฮงเด้าเด้อ
อย่ามาเว้าย่านะโอนให้ฉันแล้ว
คันบ่มีแฮงเด้าบ่ได้รางวัลเด้
มึงฟังกูได้อีห่าเฒ่ามึง
เนี่ยอีกแล้ว
ย่านะบ่เอาแล้วลูกไผ่ขาเปนั่นเอามาเฮ็ดหยังคะ
เอาบ่ได้เป็นเลยนะกับคุณยาขายางผ่องราคายางผ่องราคา
วางค่ำนี่ยังย่างเปอยู่
เอาจะได้ลูกชายขาวเจ็บก็อดเอาตัวหน่อย
บ่แม่นดอก บัญญัติบ่กุ้มปีใหม่
ขาเป๋กันจนเช้าขาเป๋
ปีใหม่ 3-4 ชั่วโมงรอบ่ได้เห็นว่าย่าน
โอ้ย อัน ยันแม่ย่ารับบ่ได้เนาะ ย่ามาเที่ยงตัว
ย่าน่ะว่าเอาแล้ว
ย่าว่าจังได
ว่าสิเอาฉันแทน
เอา
เอา
แม่ย่าเจ้าคือหลายใจแต่ละแม่ย่า
เราก็มีสิทธิ์เลือกหรอวะอันนี้ลูกไผ่ผัดเท่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้
ก็ย่าแม่ย่าเลือกแต่ลูกชายบ่ได้เลือก
คันเอาฉันนะคะไถนาแทนควายก็ได้เธอสิเอาตัวใดสั่นแล้วก็ต้องเอาเลือกฉันติล่ะ
เฮ้ย คันว่าจะฉันกูก็ยอมแล้วล่ะ
<laughs> เอาก็เรื่องจริงอ่ะ สิแตกนะแม่เธอบ่สิแตกบ่แหนมาอยู่หั่นบ่คะ
โอ้ยกูเห็นอันผัวกูกินกูก็อิ่มแล้ว
<laughs> อิ่มอกอิ่มใจ
เท้า กินหลายๆเด้อแม่สิได้มีแห้งเด้า
โอ้ย ว้าวแห้งหลาย
ปะเข่าปะน้ำแล้วบ่แม่นติ
อีพ่อไหนเฮ้ยเห็นผัวกินก็มีแห้ง
ผัวจน เห็นเมียเอิ้นว่าผัวผัวน่ะผัวจนบ่อยากกินปูกินป่าเลยเมดแห้งอ่อนล้าว่าซั่นโอ้ยเลี้ยวเบิ่งหน้าเมียบ่ได้ละกูอยากสวอยว่ะ <laughs>
เอามาให้กี้เนี่ยไปเขียนนั่นน่ะ
เมียกูคือเฒ่ากว่าแม่
เขาว่าให้ป้า
มันอยู่จุดเดิม
อ้าวก็มันแม่นเรื่องจริง ก็มันแม่นเรื่องจริงเนาะ ใส่
ไอ้แป๊กมาว่าให้ป้าน่ะทำ
กระสมควร
ป้าบ่ยอมไม่ทำต้องจัดการให้ป้าเด้อ
เอ้า บ่ยอมก็เอาบ่เสือกคันบ่ยอม เอาบ่เสือก <laughs> เนาะดำ บ่ยอมเอาบ่เสือกเอา
ทำ จัดการไปซีให้แน่ว่าดูดู
เอาอีกเลยนะ เพิ่นผู้บ่เว้าดูเพิ่นแห่นไม้อยู่กวบๆอยู่ เพิ่นบ่ได้สิวางคะ อันเว้าใส่ไม้นะเว้าเอิ้นฮับกล้องร้อนป้องกันบ่คะ เออเพิ่นว่าบ่ให้มีเสียงตู้เสียงเพลง
กองร้อนก็ไม่เอาอีซีนั่นแหละเด้อก่อนโม
<laughs> โอ้ย
อาป้าจะสั่นกูก็สิย่าว่าเลยเด้อ
อีเน่
กูอยากจะอีผู้ขาหักมาเล่นก่อน
<laughs> ฉันน่ะ
อีขาหักกันไปไว้ก็บ่เบิด
เฮ้ยกูบ่ได้เอาญาติมานะมื้อนี้กูหนีโตคนเดียวกูไปง่ายอยู่ดอกกูสิทิ่มนางเฒ่า
บ่เป็นหยังดอก เฮือนผัวฉันก็อยู่ใกล้ๆ นี่ คือสิแล่นไปหาเฮือนผัวฉันนี่แหละ
เอ้า คัน
เจ๊แหละ แต่คือมาขัดคอข่อย
แม่นเดี๋ยวเห็นผ่านร้านไผ่เดี้ยงจะเลย
จ้าพี่น้องอ่ะ เป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวติดตามตอนเล่นกิจกรรมกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปละจ้า สวัสดีค่ะ
โอ๊ย ผัวค่ะ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
ให้นางแหนไม้ไปค่ะ